แกะออกมาแล้วนะคะ ว้าว ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำไข่มุกอัญชันกันค่ะ ได้รับการสนับสนุนผลิตภัณฑ์อัญชันออร์แกนิกอบแห้งค่ะ จากสวนกิ่งดาวนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราประกอบไปด้วยน้ำเปล่าค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผงวุ้น หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออัญชันอบแห้งนะคะ อันนี้เอาไปซาวน้ำมาแล้ว น้ำหนัก สาม กรัมค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีพิมพ์วุ้นค่ะ จะเป็นพิมพ์วุ้นไข่มุกนะคะ จะเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เข็มฉีดยาค่ะ เอาไว้สำหรับฉีดวุ้นเข้าไปด้านบนของพิมพ์นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็ทำการต้มน้ำก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มมีฟองขึ้นมา เราก็จะใส่อัญชันนะคะลงไป คนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีน้ำอัญชันก็จะเริ่มเดือดขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะตักเอาอัญชันออกนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำอัญชันสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ คนผงวุ้นให้ละลายนะคะ ตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดสักครู่ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สกันค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่น้ำอัญชันเริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่พิมพ์กัน แล้วเราก็จะทำการกรอกลงไปในพิมพ์นะคะ แล้วก็กรอกให้น้ำล้นพิมพ์ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อกรอกครบแล้วเราก็จะทำการปิดฝานะคะ เราก็จะปิดฝาเขาลงไปเลย พยายามกด กดลงไปให้วุ้นขึ้นมาจนเต็มพิมพ์นะคะ พิมพ์ด้านบน อาจจะมีบางลูกนะคะที่เขาใส่ได้ไม่เต็มพิมพ์ก็จะเห็นว่าเป็นช่องว่างสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าพอเราแกะออกมาแล้วเขาจะไม่เป็นลูกกลมๆเนาะ เราก็จะแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้กระบอกฉีดยานะคะ เติมเข้าไป จากนั้นเราก็จะทิ้งเขาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าแกะแล้วจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราแช่วุ้นจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่า ผลการทดลองของเราเป็นอย่างไรบ้าง ก็เตรียมไม้จิ้มฟันมาด้วย เพื่อที่จะมาแกะวุ้นนะคะ จะรอดไหมนะ แกะออกมาแล้วนะคะ ว้าว ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย สดใสน่ารักมาก ก็จะมาเขี่ยวุ้นของเรา ลงไปในถ้วยนะคะ และดูเหมือนจะเขี่ยยากๆนิดนึงนะ แล้วก็จิ้มออกนะคะ จิ้มออกแบบนี้ ก็จะหลุดง่ายๆกว่า ไหม นี่หลุดแล้วหลุดแล้ว ก็ใช้วิธีการจิ้มออกไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้อัญชันไข่มุกหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถนำไปใช้เป็นไข่มุกในเครื่องดื่มหรือว่าวางเป็นท็อปปิ้งก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทำไข่มุกอัญชันเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย